ฮัลโหล มาแล้วค่ะ เอ๊ะคิดหิวข้าวแล้วก็เดี๋ยวเราสองคนอนุญาตกินก่อนนะคะ กินไปด้วยกันค่ะก็นี่แหละค่ะ สูตรหมูหมูทอดชีสอ้าวชีสอยู่ไหนถุงชีส What cheese Cecily?
Parmesan.
Parmesan cheese ค่ะ คือ นี่ค่ะมันจะเป็นแบบว่าเป็นผุยๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นผงๆแบบนี้ ใช้แทนแป้งทอดกรอบอะค่ะแฟนทางบ้านหรือว่าใช้แทนเกล็ดขนมปังอะค่ะ มันก็จะแบบมีรสชาติที่อร่อยนะคะ เพราะว่ามันจะชีสเนาะมันจะมันๆแล้วมันมีกลิ่นกลิ่นที่หอมกว่าเขาเรียกเลยนะเกล็ดขนมปังนะคะ มันจะเข้ากันมากอันนี้เป็นสูตรของแม่ลุงคิดนะคะ ถ้ากินกับข้าว ป้าพี่ซี่จะอ๋อทำไมทำไมเอาช้อนมาแบบนี้ <laughs> เอาตะเกียบ อันนี้ก็สองเวอร์ชันนะคะเวอร์ชันนุ่มลุงคิดก็จะไม่ชอบอ่าหมูแข็ง ป้าเพซซี่นี่ก็ เป็นเวอร์ชั่นแบบว่าทอดนานนิดนึงนะคะ คือรีบของลุงคิดก็อยากกินร้อนๆมันก็จะดูหลงเหลงหน่อยเนาะ <laughs> โต๊ะ โต๊ะดูหลงเหลงเหลือเกินนะคะ ก็ อุ้ยคิดน่ารักจังเลยอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Bitte. Bitte, bitte.
ค่ะแล้วก็อันนี้นะคะมาโรยตรงข้าวได้ลุงคิดชอบโรยอ่ะสปาเกตตี้ ใช่ไหมเนี่ย this
Mhm. Mhm.
ชอบโรยสปาเกตตี้ แล้วก็โอเคชิมก่อนดีกว่ามันจะไม่ร้อนอร่อยใช่ไหมนี่
Oh, yeah.
หมูไม่ต้องหั่นหนามากอ่าหนูหมูไอ้หนู <laughs> nickname President Art อ่ะ อ่ามิสเตอร์อนุทินเนี่ย nickname him name หนู
Ah, really?
เออ
Mouse. Mouse.
mouse yes
Mm, okay.
mouse แต่ว่า <laughs> ว่า big size little big ไงไซส์ใหญ่นิดนึงค่ะหนูหนูพุก
Big no. Big no hamster.
อืม <laughs> หนูแฮมสเตอร์
Mm.
ก็นั่นแหละค่ะก็ เออลุงคิดอ่ะเขาจะชอบโรยเขาจะชอบอันเนี้ยก็เลยทอดแม่ลุงนะคะเขาเวลาเขาทำหมูทอดกินกับข้าวข้าวอ่าริซอตโต้นี่นะคะริซอตโต้ตอนนี้ในห้างก็มีนะคะเซ็นทรัลก็มีที่ท็อปก็มีนะคะข้าวริซอตโต้ก็จะเขียนไว้เลยริซอตโต้มีหลายประเทศทั้งเอ่อมันมีหลายอ่ะแล้วแต่แต่ถ้าถ้าดั้งเดิมเลยก็คือของอิตาลีอันนี้จะมีเห็ดอยู่ข้างในป้าเพซซี่ไม่ได้อ่ะนั่นวิธีทำให้นะคะเพราะว่าริซอตโต้ทำบ่อยละก็เลยมาเป็นอย่างนี้ดีกว่าหมูชุบชีสทอดนะคะ
Mucho
อือฮึ
cheese tart.
อุ้ยเค็มไหมหมู
Not for me.
ใส่รสดี
I like it.
อือฮึเกลือพริกไทย
Mm. Mm.
แค่นั้นปกติหมักหมูต้องใส่น้ำมันป้าเพซซี่ไม่เพราะว่าข้าวมันก็ทั้งน้ำมัน butter ด้วยชีสอันนี้อีก
And mushroom have inside already.
อือฮึ
But can use champignon.
อืมพอดีใช้ปิยองแล้วเหลือ
Mm, we try it at home.
เอามา
We try that.
We try before อืมเห็ดหอมก็เข้ากันกลิ่นก็จะแรงหน่อย
It's good. Yeah.
แต่เห็ดของเขาเองอ่ะมันเป็นเห็ดเอ่ออะไรไม่รู้อะแห้งๆอ่ะ What original เห็ด
Steinpilz.
เนอะ
Steinpilz.
เหรอ
But I don't know the word in English.
เหรอลุงคิดบอกว่าชื่ออังกฤษไม่รู้เหรอฉันรู้แต่เห็ดหูหนูดำ <laughs> เห็ดหูหนูดำมีคลิป tattoo อะ
Hey.
เนาะ
What?
โชว์ tattoo อะ you see clip in the Facebook
No. What happened?
you done อืมแล้วจะไม่มีบิกินี่
Oh, show me.
ไม่ หูหนูดำ
Oh, can I see that?
ไม่ได้
No.
โชว์ไม่ได้ตอนนี้ที่บอกว่า who who post ใครเอาภาพ
I don't want to post, I want to watch.
ลูกกี้บอกฉันไม่ได้โพสฉันจะดูไม่วันแรกอะเห็นอยู่แล้วก็เอ๊ะนึกว่าอะไรเข้าเลยแต่เห็นก็ตกใจก็คิดว่าเป็นวิดีโอเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาที่ไหนได้อืมมันวิดีโอใหม่
Oh, really?
ใช่ตอนนี้เป็น Talk of the Town คือตอนเนี้ย police อะ have to take her เงิน pay five thousand บาท for her show off
She had to pay five thousand baht for that.
อือฮึ
Mm.
แต่ if people share her clip อะ go to cook five year <laughs> ไม่แฟร์เลย
Yeah.
คือ she show อ่ะ she just to pay police five thousand บาท
Yeah. Okay.
แต่ if you ไปแชร์ her video อ่ะ คุก go to อ่าอะไรนะสองแสน
Prison.
go to อะไรวะ jail อ่ะ
Yeah.
go to jail คุกอ่ะห้าปี ไม่แฟร์
Everybody share.
ใช่ก็คุกห้าปีไง
Everything.
นางจะฟ้อง
They, I think they cannot do that.
เนี่ย ก็คือนางจ่ายห้าพันแต่อย่าไปแชร์ภาพฉันนะ คุกห้าปี อืม มีอะไรตลกตลกเนาะกฎหมายบ้านเราบางทีก็ตลกตลก
Mm.
อืม โอ้นี่ Amazing มากเลยค่ะ แม่ลุงคิดค่ะ เนี่ย โทรมาหาคุณคิดเลยค่ะ Skype มาเลย บอกว่าขอสั่ง สิบสอง ผืนค่ะ ที่ว่าป้าที่จะส่งไปให้สีสีไม่ แม่จะเอาสีละสามผืน เขาจะไปให้คริสต์มาสเพื่อนๆเขาไปแจกเขาบอกสวยมากเห็นป้าเพซซี่โชว์เขาบอกว่าสวย อยากได้มากแต่แรกจะส่งไปให้แม่ใช้สีสีแม่บอกว่าไม่ ขอสีละสามผืน
Mm-hmm.
จัดมา <laughs> สี่แปดสิบสองอุ้ยแต่มันสี่สีสิบหกเขาจะไปแจกเพื่อนเขาสิบสองเอาไปแจกเพื่อน กลุ่มของแม่เขาไอ้สี่สีป้าเพซซี่ส่งให้อยู่แล้ว อืมหือเป็นสิบหกอ่ะดูดูก่อนผ้าจะพอไหมเนี่ย ใครสนใจนะคะ โปรโปรต้อนรับหน้าหนาวนะคะ แฟนทางบ้าน add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรซื้อกาแฟสี่กล่องนะคะ แถมฟรีนะคะ แถมฟรีผ้าพันคอคลุมไหล่ที่แบบว่าโอ้โหแม้แต่ฝรั่งยังชอบเลยนะคะ แค่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีฮอตไลน์ด้วยนะคะ ที่ป้าเพซซี่ขึ้นให้นี้นะคะ ใน Shopee ก็มีนะคะ อร่อยอ่ะ
Mm-hmm.
ป้าเพซซี่ยังทอดอยู่สามชิ้นนะคะ
Get along.
อืม ต้องกินร้อนๆไอ้ไอ้ในไปไปเอาในกระทะนู่นเลย
You want one too?
ไม่ไม่ไม่ร้อนมากก็ลวกปากคิด อืมลุงคิด
You want me to take them out?
If them already yes why not
I don't know if they're ready or not.
You taste first dear come to eat here if them already I go take out okay อือฮึเฮ้ยอร่อยเฮ้ยหมูทอดแบบนี้อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะเนี่ย กินกับข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ อืม เออ กินร้อนๆที่ฉันชอบกินร้อนๆค่ะ อืม อืม perfect
Nice.
ไง โอเคไหม
Mm.
อืม
All right.
อ่า warm นั่นแหละ you can go take later.
I like to eat them cold with bread.
อือฮึ
Nice sandwich. Mm-hmm.
ลุงคริสจะไม่ชอบ warm ไม่ชอบอุ่นๆ หมูทอดลุงคริสจะชอบกินร้อนๆกับเย็นไปเลย
Mm-hmm.
เนี่ยกินไม่หมดเนี่ยก็จะเข้าตู้เย็น พรุ่งนี้ลุงก็จะมากินเป็นแซนด์วิช ช่วงเย็นนะคะ ช่วงเช้าลุงจะมีอาหารของเขาเนี่ยเย็นๆมืดๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมขนาดเราไม่ปิดผ้าเนี่ยถ้ามืดๆถ้าข้างหลังมันมืดนะคะก็จะเห็นเราไม่ค่อยเบลอค่ะ แต่ถ้าสว่างเนี่ยข้างข้างข้างนอกมันมันสว่างแล้วแสงมันจะสะท้อนมาก็จะต้องปิดผ้าอุ้ยอร่อยเนาะทำง่ายด้วยค่ะ น้ำแข็งมีนะ
No, I don't like so much.
อื ม
I like the taste of the
อือฮึ
ชามะนาวเย็น
จริงๆมันต้องใส่ไวน์ขาวป้าพิซี่กับลุงคริสก็ไปที่โลตัสใกล้บ้านเราไม่มีไวน์ขาว มีแต่ไวน์แดง ก็เลยเอาอะไรนั่น The Moon The Moon อะไรนะขวดนี้เล็กๆอ่ะ
Wine cooler.
wine cooler
Mm.
สีขาวมันก็เลยข้าวมันก็เลยออกหวานๆนิดๆ
No.
little bit sweet
No.
เหรอ
Not think so. It's okay.
แม่ก็อยู่กินชาไง ชามันหวานไอ้ <laughs> ลูกลิ้นอยู่มันก็เลย adapt ไง <laughs> ลิ้น adapt คลิปอ่าก่อนหน้านั้นนะคะที่ป้าไปซี่อ่ะที่น้าเผยทำปลาอร่อยมากปลาช่อนอ่ะ อันเนี้ยลูกไม่ใหญ่อ่ะ เพื่อนป้าไปซี่เขาก็ใส่รอบไว้ ตอนเช้าเขาไม่เอาอ่ะปลาหมออ่ะเต็มเลยเขากะมาเอาตอนเย็น ไม่รู้หมามันคาบกินปลาหรือเปล่าปลาหลุดหายไปหมดเลยก็เห็นหมาตัวขาวมันวิ่งจ็อกกิ้งมาอยู่อ่ะเนี่ยก็มาถามอยู่ว่าเห็นใครไปเอาปลาไม่ไม่เลยเห็น บอกว่าไอ้ไอ้รอบเขากระจุยเลย ว่ามีใครมอเตอร์ไซค์เนี่ยนี่มอเตอร์ไซค์เอ้าไม่ใช่คิดมันรถไถนาหรือเปล่า
Tractor maybe.
มันรถไถนานี่มันมันไม่ใช่ เออเมื่อกี้นางโกรธมากค่ะไม่รู้ใครมาเอาปลาของนางโอ้ยไม่ใช่รถนั่นรถรถไถนา
รถโคบุตะ
อืมเขาเกี่ยวข้าวกันค่ะ ตอนนี้รถเกี่ยวข้าวแบบว่าคิวแน่นมาก แต่ข้าวป้าเพซซี่ค่ะยังมันยังไม่ได้ มันยังเขียวอยู่ค่ะ แล้วก็เม็ดมันยังแบบว่า เม็ดมันยังไม่แบบ ไม่เต็มอ่ะยังมีมีน้ำนมอยู่ มันยังไม่ไม่ได้ค่ะ เกี่ยวไม่ได้เลย อืม อร่อย
You put and take the rice when?
Sunday เนี่ย เพราะว่า car take care rice
Mm-hmm.
busy
<laughs>
<laughs> รถติดอืมรถติดมึงคิดจะเข้าใจรถติดคิวงานเยอะ
Really? Mm. Mm. Mm-hmm.
ทูมัดต่อแถวอะ
Yeah, can understand.
<laughs> ทูมัดต่อแถว อือฮึอืม
Maybe I buy a tractor and then the people can rent me for the for the rice.
อืม
It's good investment. Not so many people have a, a tractor here.
อือฮึ
I only know one guy. Hmm. Can you drive?
โอ้ย ไม่
No.
มอเตอร์ไซค์โอเค แท็กเตอร์ไม่โอเค
Okay.
อือฮึ
Hmm. I have to learn.
<laughs>
Why left?
You can drive
No, not yet. I think it's not so difficult.
เวลาหิวข้าวเนี่ยคิด
I
<laughs> You job หืมตุ๋ยอ่ะ ให้ลูกสักหน่อย ให้หนูหน่อยแม่อืมอืมนางไม่เห็นหรือยังไงอ๋อเห็น อืม
She cannot see it.
อือฮึอุ้ยอร่อยว่ะคิด โอเค
No, full.
เหรอ
Thank you. Yeah, yeah. Enough.
ยาย little bit ก่อน little
Yeah, take one slice from me.
แล้วก็ two ชิ้นอ่ะ for you อันนี้อีกปาดห้าชิ้นเลย for
<clears throat> Danke.
for Kitty อืม อืม you finish แล้ว you ปิดคลิปนะ โอเค I ปิดดีกว่า อือฮึเอามาให้ดับหน่อยดิ Thank you. อืม ค่ะ สูตรหมูทอดชีสนะคะป้าพี่ซี่มาทำให้ดูแล้วง่ายมากนะคะ อร่อยด้วยค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ต้มก็ได้นะคะ หรือว่าเหนียวก็สวยก็ได้นะคะ ทำง่ายด้วยค่ะ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็ส่วนผสมก็ไม่เยอะด้วยค่ะ หั่นไม่ต้องเยอะ อันนี้ใช้หมูช่วงสะโพก หรือว่าช่วงอย่าไปใช้หมูมันมาก แต่ถ้าแฟนทางบ้านไม่ได้กินข้าวแบบนี้นะคะ ก็คือข้าวริซอตโต้ เพราะมันมีทั้งเนย มีทั้งน้ำมันนะคะ มันก็จะนั่นหน่อย ป้าพี่ซี่ก็เลยไม่ไม่หมักด้วยน้ำมัน ถ้าแฟนทางบ้านจะหมักก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนใครสนใจนะคะ โปรต้อนรับหน้าหนาวเป็นตัวโปรเดือนพฤศจิกายนนะคะ สนใจก็ทักไลน์เข้ามาเลยที่ป้าพี่ซี่จะขึ้นให้ที่ first comment แล้วก็ที่ท้ายคลิปนี้นะคะ แล้วก็มีเบอร์ Hotmail ด้วยนะคะ ที่กำลังขึ้นให้นี้นะคะ ก็โทรมาสั่งแอดมินเราได้เลยนะคะ ใน Shopee ก็มีนะคะ เราก็จะสั่งใน Facebook Petssy Channel หรือว่า petssy coffee ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราสองคนต้องขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย
Thank you for watching.
อร่อยจริง อร่อยมากเลย ไม่จืด
True.
กลมกล่อม ใช่ แล้วก็ไม่มันไม่เลี่ยนด้วยค่ะ ไม่มันแล้วก็ไม่เลี่ยน
Oh, Lush.
อืม
<sighs> Excuse me.
สุดาบอกให้หนูซะพ่อ อืม ให้หนู please หนูแซ่บเหลือเกิน หมูทอดชีส